สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะจ๋าก็ มีชุดตัวเลขนะคะ เอานำมาฝากเพื่อนๆเช่นเดิมนะคะ ก็เป็นเรื่องราวความฝันนะคะ ที่ จ๋าคัดสรรมาแล้วเนาะว่าเด็ดก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวจ๋าจะมาเล่านะคะ แล้วก็จะมีตัวเลขเนาะเอามาไว้ให้เพื่อนๆเอาไว้ไปลุ้นโชคกันนะคะ มาดูนะคะ ความฝันแรกกันนะคะ ซึ่งก็เพื่อนๆก็ได้เอาแชร์ลงกลุ่มนะคะ เอามาไว้นะคะ เขาเรียกว่าเอามาแชร์ประสบการณ์นะคะ แชร์ความฝันให้ไว้ลุ้นโชคกันเนาะ มาเป็นฝันแรกนะคะ ก็มันจะมีเรื่องราวความฝันที่เป็น ข่าวเด็ดข่าวดังด้วยนะคะ อันนี้นะคะมาเริ่มความฝันแบบอันนี้ก่อนเลยนะคะ ฝันตอนสว่างแล้วนะคะ บอกว่ามีฝันว่ามีแฟนฝรั่งนะคะ เขาให้ถ่ายเอกสารให้แล้วบอกให้คนถ่ายกด 210 นะคะ แล้วคนฝันเองเนาะก็ได้เข้าไปดูนะคะ ก็เห็นเป็นเลข 210 เช่นกันนะคะ แล้วก็พอดีเลยนะคะนาฬิกาปลุกก็สว่างพอดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความฝันอีกหนึ่งความฝันที่จ๋าบอกว่า น่าจะเด็ดนะคะ ฝันนี้นะคะ ก็มีเพื่อนๆนะคะ ได้เข้ามาแชร์เอาไว้เนาะบอกว่า ฝันนะคะว่าถูกนะคะรางวัลที่1นะคะ เป็นจำนวนเงิน6ล้านบาทนะคะ อันนี้ฝันนะในฝันนะคะว่าถูกรางวัลที่1นะคะ ได้เงิน6ล้านบาทนะคะ แต่สิ่งที่แย่ที่สุดนะคะ ก็คือจำตัวเลขไม่ได้นะคะจำตัวเลขในฝันไม่ได้ว่า ในฝันอะจะซื้ออะไรนะคะซื้ออะไรแล้วถูกลอตเตอรี่อ่ะ ถูกลอตเตอรี่อ่ะ รางวัลที่1น่ะเลขไหนเนาะแต่นะคะ ฝันเนี้ย ได้บอกเอาไว้นะคะว่าก่อนที่จะนอนนะคะ ก็ได้พูดขึ้นลอยๆนะคะ ขอแม่ตะเคียนว่าถ้าถูกรางวัลที่1เนาะลูกจะซื้อชุดไทยให้100ชุดนะคะ แต่ไม่ได้จุดธูปอะไรนะคะ แค่พูดขึ้นลอยๆเฉยๆนะคะ พูดคนเดียวตอนขี่รถนะคะ แล้วก็ในฝันก็เลย ไปนอนนะคะ นอนแล้วก็เลยฝันเนาะว่า ตัวเองอะถูกรางวัลที่1ได้เงิน6ล้านบาทนะคะ แต่ว่าจำตัวเลขที่บอกที่ว่าฝันไม่ได้นะคะ แต่ สาวท่านเนี้ยได้ซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้ด้วยนะคะ ก่อนที่จะฝันเนาะก็ได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ ซึ่งลอตเตอรี่อะ เลขท้ายรางวัลก็คือ06นะคะ เลขท้ายรางวัลอะ06นะคะ แต่นะคะถ้าหากว่า ยังไงนะคะก็ต้องติดตัวเลขที่คล้ายกันนะคะ นั่นก็คือ09ด้วยเนาะเพราะว่า6กับ9ก็เป็นเลขตัวเดียวกันนะคะ ในฝันเนาะก็ลองลุ้นกันดูนะคะ เพราะว่าฝันว่า ถูกรางวัลที่1นะก็พูดขึ้นลอยๆนะคะว่าขอแม่ตะเคียนเนาะว่าจะถวายชุดไทย100ชุดเนาะถ้าถูกรางวัลที่1ก็ในฝันก็ฝันว่าถูกนะคะรางวัลที่1ได้เงินมา6ล้านบาทนะคะ อันนี้นะคะ ฝันแบบนี้เองก็น่าลุ้นนะคะเพราะว่า เป็นอะไรที่แบบ มันเหลือเชื่อนะคะก็ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อด้วยเนาะยังไงนะคะเพื่อนๆก็ลองติดไว้ดูนะคะเลขแค่ตัวเดียวเนาะชุดเดียวก็ไม่แน่นะคะก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้นะคะ แล้วก็ที่จ๋าบอกว่าเป็นเลขเด็ด คดีดังนะคะก็ นั่นก็คือ คดีของน้องชมพู่เนาะที่หลายท่านนะคะที่ติดตามรอลุ้นว่า ใครเป็นคนทำร้ายน้องนะคะจนเสียชีวิตเนาะแต่ ที่จ๋านำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะคะที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขนะคะ ก็คือว่าเพื่อนๆหากเพื่อนๆที่ได้ติดตามข่าวสารจาก เรื่องราวนะคะกับข่าวสารนี้เนาะเพื่อนๆจะจำได้นะคะว่า น้องอ่ะนะคะ มี ได้มาเข้าฝันนะคะ มันมีอยู่ข่าววันนึงนะคะที่มาเข้าฝันเราจ๋าก็จำได้เนาะว่า ถ้าหากว่าฝันอย่างเงี้ย ถ้าหากว่ากรณีแบบเนี้ยเราจะตีเป็นตัวเลขได้เนาะก็ไม่แน่นะคะว่าน้องอาจจะมาแบบ อยากให้สื่อกลางอะไรประมาณนี้ด้วยเนาะก็ ในฝันนะคะที่ได้ออกข่าวไปนะคะบอกว่าน้องอ่ะ เข้าฝันบอกว่า อยู่ที่บริเวณโขดหินเนาะแล้วอ่ะน้องก็ เหมือนกับว่า มีอีกา มีอีกาบินมานะคะบินมาแล้วคราวเนี้ยก็จะเห็นเป็นแบบคล้ายกับ ผู้ชายที่แบบคล้ายกับ เหมือนกับว่า ใส่ชุดเหมือนเจ้าป่าเจ้าที่อ่ะประมาณนั้นนะคะได้แบบว่า เหมือนกับว่า มาอยู่กับน้องอ่ะก็เหมือนกับว่ามาดูแลน้องคุมน้องประมาณนี้เนาะอันนี้ในฝันนะคะของ ท่านนึงที่ได้ออกข่าวนะคะ ก็ ทำไมนะคะจ๋าถึงได้นำเรื่องราวนี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะ ก็สำหรับนะคะที่จะได้นำเรื่องราวนี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะก็คือว่า ถ้าหากการเป็นสื่อกลางนะคะ ถ้าหากการสื่อกลางที่น้องอยากจะสื่อให้หลายๆท่านรับรู้นะคะก็คืออาจจะแบบ มาอยากให้แบบว่าความเป็นธรรมอะไรประมาณนี้เนาะให้เจอความเป็นธรรมนะคะ แต่ถ้าหากว่ามองอีกในแง่นึงนะคะถ้าหากว่าถ้าตัวจ๋านะคะจะตีเป็นตัวเลขเนาะถ้าจ๋าตีนะคะอีกานะคะจ๋าจะตีเป็น5เนาะ อีกา5นก6นะคะเพราะว่า นกก็เป็น6นะคะแต่ถ้าเป็นอีกาแต่ในฝันเนาะเห็นเป็นอีกาก็ตีเป็น5นะคะแล้ว น้องอ่ะเป็นเด็กเนาะ เด็กนะคะถ้าหากตีก็อาจจะเป็น0นะคะน้องเป็นผู้หญิง ชาย4หญิง5นะคะก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็เจ้าที่ก็เป็นผู้ชายเนาะก็ตีออกมานะคะ ก็คือ นกนะคะนก แต่ว่าในฝันก็เป็นอีกาเนาะก็เป็น5นะคะน้องเนาะชาย4หญิง5นะคะ ก็ กาก็5น้องก็5นะคะชายก็4นะคะก็น่าจะเป็น554ก็ได้นะคะหรืออีกในนึงนะคะนกนะคะนกเป็น6เนาะ น้องเป็นเด็กนะคะเด็กก็จะตีเป็น1หรือ0ก็ได้นะคะ หรือว่าจะตีเป็น6 1 0หรือว่า6 0แล้วก็ผู้ชายนะคะเป็น4 6 1 4ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะ จดไว้ด้วยนะคะก็คือว่า กานะคะกาก็เป็น5นะคะน้องเป็นผู้หญิงก็เป็น5นะคะส่วน เจ้าที่นะคะเป็นผู้ชายเนาะก็เป็น4นะคะ554นะคะหรือว่า610หรือ604นะคะ ส่วน2ตัวนะคะก็น่าจะเป็น55 54เนาะแล้วก็60นะคะแล้วก็14ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆก็ลองลุ้นดูนะคะอันนี้ก็คือว่าจ๋าก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะถ้าหาก แปลตามความฝันเนาะที่บอกว่าน่าจะแบบ กลับทางกันกับที่ บอกว่าน้องมาเข้าฝันแล้วจะเป็นเรื่องราวประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าหากว่าตีออกมาจากความฝันเนาะเรื่องราวเนาะถ้าหากจ๋าตัวจ๋าทำไมจ๋าถึงตีเลขแบบนี้นะคะเพราะว่า <laughs> จ๋าเคยฝันนะคะแล้วก็ตีออกมาเองเนาะเป็นเรื่องราวความฝันนี่แหละนะคะแล้วจ๋าก็ตีเอานะคะก็ มันเข้า3ตัวโต๊ดนะคะ ก็จะได้3ตัวโต๊ดเนาะจ๋าจะชอบตีเลขออกมาเป็นตรงๆผู้ชายก็ตีเป็นผู้ชายนะคะผู้หญิงก็ตีเป็นผู้หญิงแล้วเรื่องราวนะคะ ในฝันนะคะก็จะตีเป็นแบบตรงๆไปเลยจะไม่แบบ อ้อมๆนะคะถ้าสมมุติว่าตีอีกในนึงนะคะ ก็จะเป็นนะคะกา5นะคะคน2คนก็จะเป็น2นะคะก็จะประมาณนี้นะคะหรือว่านก6นะคะ6 2นะคะหรือ5 2ไปประมาณนี้นะคะเพราะว่าการตีตัวเลขเนาะก็จะตีได้หลายแบบนะคะแต่ถ้าตีแบบแนวทางของจ๋าจ๋าก็ จะตีแบบที่เพื่อนๆอ่ะ ไม่แบบว่าไม่เคยว่าจะตีแบบนี้เนาะบางท่านก็จะตีแบบตามตำรานะคะแต่ถ้าจ๋าตีเนาะจ๋าจะตีแบบ แบบตรงๆไปเลยนะคะเพราะว่ายังไงก็ ได้ แบบว่าเราจะได้แบบรู้นะคะว่าเรื่องราวความฝันของเราอะตีออกมาจะเป็นแบบไหนเนาะแต่ว่า ถ้าจ๋าตีเองแบบเนี้ยมันส่วนมากเนาะจะเข้านะคะแล้ว ก็วันนี้นะคะให้มานะคะตัวเลขที่ให้มาเนาะก็ ทั้งหมด3แนวนะคะก็ชุดแรกนะคะก็ฝันว่ามีแฟนฝรั่งแล้วให้ไปกดเครื่องนะคะก็เห็นเป็นตัวเลข3ตัวนะคะต่อมาก็ ก็สาวท่านนี้นะคะฝันว่าถูกรางวัลที่1นะคะแต่ว่าจำตัวเลขไม่ได้แต่ตัวเองอะซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้แล้วนะคะก็นำตัวเลข ในลอตเตอรี่ของสาวท่านเนี้ยมาลุ้นโชคกันนะคะก็คือพูดลอยๆกับแม่ตะเคียนว่าถ้าถูกนะคะจะถวายชุดไทย100ชุดก็ฝันว่าถูกรางวัลที่1เลยทั้งๆที่ลอตเตอรี่แต่ว่าจำไม่ได้เนาะแต่ว่าเอาตัวเลขของลอตเตอรี่ที่เราลุ้นไว้อะซื้อไว้เนาะเอามาลุ้นโชคกันนะคะแล้วก็อีกหนึ่งความฝันนะคะนั่นก็คือ เรื่องราวของคดีเด็ดเนาะคดีเด็ดคดีดังเลยนะคะเรื่องราวความฝันแล้วก็ตีออกมาเป็นตัวเลขนั่นก็คือคดีของน้องชมพู่นั่นเองนะคะ สุดท้ายนี้นะคะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านมากๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าและก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ